โอเคแบมไป
ทำไมเป็นหมีอ่ะ
ไม่รู้ NDY ภูมิใจเสนอ อะไรก็ไม่รู้ What the
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น เอาโอ้โหหัวกู
อ๋อโอ้โห
อุ้ย มันมีไฟเราต้องวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งสิมีไฟอะ
วิ่งวิ่งไปหาไฟ
ห้อยไงอะ เร็ว เออ หน้าตามัน มานี่
โดดไปไหน
มาย่อ เห็นย่อก็ได้ เนี่ยมัน โอ้โหทันแม่งไม่ได้ย่ออะไรเลย
อืม
โอเค ตรงกลางเปิด
ทางไหนอ่ะ
ตรงกลาง
มีสองทางดูดิ
เนี่ย อ้าว โอ้โอ้
มันทำเรามันพยายามจะฆ่าเราเออ
เธอ